อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จ๋าเช้านี้ก็เป็นเช้าวันอังคารที่ 31 แล้วนะคะ อากาศลมหนาวพัดมาแล้วนะคะอรุณสวัสดิ์ยามเช้ากันอีกทีนะคะ ก็ดูนะคะ ลมหนาวมาแล้วนะคะ วันนี้อากาศเริ่มเย็นนะคะ วันนี้แอดเมย์จะเดินเข้าไปในหมู่บ้านนะคะก็ นี่ว้าวทั้งเสียงไก่ขันทั้งเสียงหมาเห่าเลยนะคะ บ้านน้านะคะ ก็วันนี้น้องไก่น้องไก่น้องไก่ญี่ปุ่นยังไม่โผล่นะคะ วันนี้ดูนะคะ ลมเย็นนะคะ ลมพัดโชยเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า ก็บรรยากาศสดชื่นยามเช้านะคะ ก็วันนี้แอดเมย์จะพาไปชมทุ่งนาด้านหน้าหมู่บ้านนะคะ อีกด้านหนึ่งของหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านที่แอดเมย์เคยอยู่ด้านข้างในนู้นนะคะ ก่อนที่จะย้ายออกมาปลูกในที่นา ตอนนี้ที่นากลายเป็นหน้าบ้านแล้วนะคะ นกกาออกหากินกันแล้วนะคะ ลมโชย ฟังเสียงนกเสียงกานี่นะคะ น้องกระรอกนะคะ น้องกระรอกไวมากเลยนะคะนี่ นะคะ ชมน้องกระรอกน้องกระรอก <laughs> ไต่ขึ้นต้นกำปูแล้วนะคะ น้องกระรอกอย่างไวนะคะอย่างไว เมื่อก่อนบ้านแอดเมย์เยอะนะคะพอดีน้าข้างบ้านแกมาดักนะคะ แกมาดักนะคะ เขาเอาไปทานได้นะคะ สงสารน้องกระรอกค่ะ ต้องคุยเบาๆนะคะ <laughs> คุยเบาๆ เดี๋ยวเขาได้ยินนู้นนกกาออกหากินนะคะ ด้านนู้นเต็มเลย เดี๋ยวแอดเมย์จะซูมไปนะคะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะคะ นี่ลิบๆนะคะ อยู่ไกลนะคะ อยู่ไกลแต่แอดเมย์ซูมกล้องไปนะคะ ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ตรงนั้นก็ ประปานะคะประปาประจำหมู่บ้าน บ้านแอดเมย์อยู่หมู่7นะคะ ตรงนั้นที่แอดเมย์ซูมไปก็จะเป็นหมู่6นะคะ หมู่6ดูนะคะนกก็บินออกหากินกันแล้วนะคะ นี่ก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้วแต่ว่ามีเมฆมาบังนะคะ ก็ยังไม่เปิดไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเดินไป เปิด <laughs> เมฆเปิดพระอาทิตย์กัน อีกด้านหนึ่งของหมู่บ้านนะคะเผื่อจะทันนะคะเผื่อจะทันไปนะคะ เราก็ โกนะคะ โก <laughs> โกลองนะคะ ไปอีกยาวนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะใช้เวลานานไปนะคะ เพราะอยู่ที่นี่จะลงคลิปยาวๆมากไม่ได้นะคะเดี๋ยวแอดเมย์จะเดินไปดูว่าวันนี้น้องไล่ผักจะมีอะไรเด็ดผักไหม แอดเมย์อยากได้มะเขือนี่กำลังเด็ดนะคะ อยากได้มะเขือเดี๋ยวนะคะ ต้องการมะเขือนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีหลายเมนูนะคะสำหรับมะเขือเพราะแม่ชอบทานน้ำพริกนะคะ ต้มให้เมื่อวานนี้ทานหมดเลยทานกับน้ำพริกเผาผัดนะคะน้ำพริกเผาผัดกากหมูใส่ถั่วนะคะพี่สาวผัดมาจากบางบัวทองนะคะแกทานได้ทุกวันนะคะ เดี๋ยวถามน้องก่อนนะคะ ตูวันนี้เด็ด ผักอะไรบ้าง
มีแต่มะเขือกับบวบ
เอาทั้งบวบทั้งมะเขือเลยเดี๋ยวพี่แวะมา
ฮะ
เดี๋ยวพี่แวะมา
ได้ครับ
มาเพิ่งมาเมื่อ2 วันนี้จ้ะ นี่นะคะก็ไร่ของน้องนะคะปลอดสารพิษนะคะทั้งมะเขือทั้งบวบโอ้ยแตงกวาวายแล้วเนาะ
มาวายแล้ว
อ๋อแตงกวาวายแล้วเด็ดได้ตลอดเลยนะคะแตงกวานี่นะคะแอดเมย์ก็สั่งมะเขือกับบวบน้องไว้นะคะนี่นะคะ บวบบวบบวบ สดๆจากไร่นะคะเพื่อนๆจ๋า สดจากไร่นะคะ <laughs> นี่เราก็มาซื้อผักทานถึงไร่เลยนะคะ บวบ ก็เป็นผักปลอดสารพิษของไร่น้องนะคะน้องแถวหมู่บ้านนี้นะคะไปสั่งผักแล้วเราก็ไปต่อนะคะโอ้ นี่นะคะ ไปต่อนะคะ เดินชมธรรมชาติไปด้วยนะคะ ไปต่อไปต่อค่ะ ก็แวะทัก <laughs> เดี๋ยวจะใช้เวลาเยอะไปนะคะพอจะถึงทุ่งนา ก็วันนี้จะรีบด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องไปตลาดแล้วแม่อยู่คนเดียว คุณนายอยู่คนเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ ไอ้นี่ได้บ้างแล้วนะคะ แกก็ไม่ค่อยกวนนะกลางคืนตื่นครั้งหนึ่งก็ จะอยากไปห้องน้ำแต่ใส่แพมเพิร์สนั่นแหละ <laughs> บางทีแกอยากจะถอดนะคะอยากจะถอดแพมเพิร์สแกก็บอกว่าแกปวดท้องนะคะ แต่ไปจริงๆแกไม่ปวดหรอกค่ะแกจะไปถอดแพมเพิร์สออก ก็ไม่มีใครอยากใส่หรอกเนาะแพมเพิร์สเนาะก็ทุกคนแหละ เป็นเราเราก็อึดอัดนะคะคนแก่เนาะ แกก็ยังไม่ชินเพราะว่าก็ใส่มาตั้งแต่ผ่าตัดวันที่8เดือนนู้นเนาะ ก็ใส่มาตลอดเลย ถ้า8 เดือนนี้ก็ชน2 เดือน8 เดือนพฤศจิกายนนี้ก็ชน2 เดือนแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เริ่มฝึกเดินเดินเริ่มคล่องตัวขึ้นแล้ว วันนี้เจอน้องแมวนะคะ ยังไม่เจอน้องแมวไปไหนลูกไปไหนไปเปล่า ไปเปล่า ไปเปล่า ทำอะไร <laughs> เดินออกมาหน้าหมู่บ้านนี่แหละ <laughs> เพิ่งกลับมาจากบ้านที่ปทุม2 วันมาเปลี่ยนพี่สาว <laughs> มาเปลี่ยนพี่สาวกลับไปบ้านมา กลับไปบ้านมา2 อาทิตย์จ้ะ โอ้เขาตัดต้นไม้ลงเลยนะคะเพื่อนๆ ตัดต้นไม้ออกเยอะเลยนะคะ วันนี้เราจะเดินทุ่งไหนดีนะคะ อ๋อ อยากดูทุ่งที่มีนกกระยางนะคะเพื่อนๆ อ๋อเดี๋ยว ยังอยู่หลายวันแอดเมย์อยากเดิน ทุ่งที่มันมีนกเยอะๆนะคะ นี่นะคะอากาศยามเช้านะคะสดชื่นไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองมาเดินทางนี้ดูบ้าง <laughs> ลองเดินฝั่งนี้ดูบ้าง ไปหาชมนกกระยางกลางทุ่งนา ก็มาลองเดินฟากนี้ของทุ่งนาดูบ้างนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วแต่ว่ามีเมฆบังนะคะเพื่อนๆมีเมฆมาบังนะคะ เมย์จะพาเดินเลาะ นี่ ฟากนี้น่าจะมีนกเยอะโอ้ฟากนี้มีนกเยอะนะคะเพื่อนๆจ๋า เราก็จะไปดูนกกระยางกันนะคะ ว้าวเต็มทุ่งเลยค่ะ ฝั่งนี้เต็มทุ่งนาเลย รู้สึกจะมีการมาตัด ต้นไม้กัน น้ำพลิ้ว คือ ตรงนี้บ้านใครเอ่ยขายนะคะเพื่อนๆสวย บ้านใครไม่ทราบนะคะเพื่อนๆจ๋า มีที่มีบ่อน้ำด้วยนะคะ สวยนะ ไม่รู้ที่ใคร จะมีสโหน่ให้เด็ดไหมนะเนี่ยอยากทานดอกสโหน่นะคะ ว้าวเพื่อนๆจ๋า วันนี้ โชคดีนะคะ ดูนะดูนะ ว้าว ไปแล้วนะคะไปแล้ว นกจ้านก สวยงามไหมคะ นกกระยางนกกระยางแอบก่อนนะคะแอบก่อน เขาได้ยินเสียงเราเขาก็จะบินหนี เต็มทุ่งเลยจ้ะ เต็มทุ่งเลย บรรยากาศท้องนาค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้มีบ้านนะคะไม่รู้บ้านใครบอกขายนะคะเพื่อนๆจ๋า บอกขายนะคะ เอาละค่ะ ตรงนี้แหละ สวยงามค่ะ โอ้ยสวยมากๆเลยเพื่อนๆ นกกระยางเต็มเลย เต็มท้องนาเลยนะ โอเคนะคะเพื่อนๆ วันนี้แอดเมย์ก็พามาชมท้องทุ่งนานะคะ ด้านหน้าของหมู่บ้านนะคะ โอ้โห ดูนะคะ สดชื่นยามเช้านะคะเพื่อนๆจ๋าตรงนู้นเต็มทุ่งเลยเขาหนีไปตรงนู้นนะคะ หนีไปตรงนู้น เมื่อกี้ตอนเอ็ดเมย์มาเขาก็อยู่ตรงนี้เต็มเลย หนีไปอยู่ทุ่งนู้นเต็มเลยค่ะ นี่นะคะ สวยงามไหมเพื่อนๆ โอเคนะคะ ก็10 นาทีกว่าๆแล้วนะคะ มันจะลงคลิปยากนะคะ ตรงนี้แอดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะ มาชมท้องทุ่งนาชมนกกระยางนะคะ นกกระยางเต็มทุ่งนาเลยนะคะ ดูนะคะ บินกันไปลิบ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 นู่นนะคะ ก็บรรยากาศท้องนายามเช้านะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็พามานะคะ พามาชมบรรยากาศท้องนายามเช้าดูหนูนกกระยางนะคะ ว้าว บินเต็มท้องทุ่งนาเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์นะคะ ก็ประมาณวันอาทิตย์นี้นะคะ ไม่เกินวันจันทร์เมย์ก็เดินทางกลับปทุมแล้วนะคะ ก็น้องสาวอนุมัติแล้วนะคะ สงสารหลาน <laughs> หลานเหงานะคะ หลานเหงาก็เลยอนุญาตให้แอดเมย์กลับบ้านได้นะคะ ก็มาอยู่แค่อาทิตย์หนึ่งก็ถือว่ามาทำบุญทอดกฐินนะคะ มาทำบุญออกพรรษากับน้องนะคะ ก็โอเคนะคะแอดเมย์ก็ต้องขอฝากคลิปนะคะ ขอจบคลิปลงคลิปนะคะก็มาเดินนะคะ ชมทุ่งนายามเช้านะคะ นกกระยางเต็มท้องทุ่งนาเลยนะคะ ดูนะคะขาวๆนั่นคือนกกระยางทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าก็เมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะ ดูนะ ว้าวเหมือนกระดาษเลยนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นนกนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าเป็นนกกระยางนะคะ <laughs> นกกระยางหากินเต็มทุ่งนาเลยค่ะเพื่อนๆแอดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะลงภาพนกกระยางไว้แค่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า